โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า ทนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อกล้องมานาน พบคนทานนักเลงบางเห็นโกเป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม
ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลอง เราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี ก็เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่าลือ
โกวัยรุ่นเอาผลบุญมาฝากบวช
เดี๋ยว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 พี่นี่อะไรเนี่ย
อะไรอีกแล้วเนี่ย
โกวัยรุ่นรุ่นไหนอะ
ก็รุ่นประยุทธ์รุ่นประวิตรไงแล้ว
เฮ้ย ยุทธวิทย์ไหนอะ
ก็ประยุทธ์การไฟฟ้า
โอ
ประวิตรวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยเนี่ยตะวิทย์ตะวิทย์จะรู้จักไหมแล้ว
้ โอ้ยเล่นซะหายใจหมดเลย
ใจหาย โกวัยรุ่นเอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจิโกล้างมือก่อนเห็นโกเป็นคนดื้อโกคือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
นมสด เอ็งจะสงสัยอะไรอีกไหมเนี่ย
โอ้ยไม่กล้าสงสัยแล้วครับเล่นซะผมหายใจหมด
เฮ้ย
ฮะ
ใจหาย
เอาเหรอ <laughs>
โกวัยรุ่นเอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมาก บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโก ล้างมือก่อนเห็นโกเป็นคนดื้อโกคือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ
ขอบคุณเครื่องไฟขยายเสียงประยุทธ์การไฟฟ้า
ยังยังยังไม่จบอีก
แล้วก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ประวิตรปากซอยมาให้ด้วย
<laughs> พี่เรียกเองเหอะผมไปแล้ว
<laughs>
แค่ได้ไว้ ขอ ก่อนที่จะจากไป ที่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล ที่จะอุทิศตนโกนหัวผมผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่ทำไป บุญมีทุกชาติใหม่อย่าได้อะไรอาวรณ์ ที่ผู้เป็นพา จะมาเป็นจะมาบวชเจ้า ถ้าหากน้องเจ้า ใส่ข้าวพี่ก็จะให้มอง ไอ้ชาตินี้วันนี้วันนี้บุญพี่ไปถึงบางงอ เอาขอลางานได้เอา จะรักษาที่อ่อนใจ ที่ผู้เป็นพ่อ จะมาบินทบาทบวชเจ้า ถ้าหากน้องเยาใส่เหล้าพี่ก็จะไว้ทอง ชาตินี้วันนี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางงอ เอาขอลางานได้เอา จะรักษาที่อ่อนใจ
จากอีสานบ้านเรามาอยู่ฮ่องกงจากแต่ทุ่งลุยลาย อย่าเพิ่ง มาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะ ด้านล่างมีพื้นที่เยอะแยะเนาะ ประมาณห้าสิบร้อยตารางวา
นะสวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาศตุอเสสโตสัมพุทเทป จะปัญญาสาจะจตุเวสติสหสเกทัสสะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สนุก
คีรี อยู่ในอากาศวิมานมาดมนเทียนทอง ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในภูผา ห่วงเอว และคูหายอดคีรี อยู่ในน้อย ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในเคหะสถานมาดน้อยและเมืองใหญ่ ทั่วทุกชนบท ซึ่งสิ่งสถิตปรากฏอยู่ในโรงสารพระภูมิ เจ้าที่ ข้าพระเจ้า ที่เสมอกันก็ ดี ไม่เสมอกันก็ดี ใช่แต่เท่านั้นมาพระยดาเจ้า ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในสถานที่ใดๆ